ผมอาจารย์ทัศน์อดีตเจ้าหน้าที่สินเชื่อธนาคาร ที่เคยนั่งพิจารณาเคสยื่นกู้นับไม่ถ้วน ก่อนจะเปิดบริษัทนายหน้าอสังหา และช่วยคนธรรมดาให้กู้ผ่านได้จริง ตลอด หก ปีที่ผ่านมา วันนี้ผมเปลี่ยนบทบาทจากคนฝั่งแบงก์มาเป็นเพื่อนร่วมทางของคุณ เพื่อถอดรหัสวิธีคิดของธนาคารให้เข้าใจได้ง่าย ๆ ว่าทำไมกู้ไม่ผ่านทั้งที่ตั้งใจ หลายคนมีรายได้แต่ไม่เดินบัญชี ไม่มีคนกู้ร่วม ไม่มีเครดิต หรือรายได้ไม่มั่นคง ผมเจอมาแล้ว และช่วยกู้ผ่านมากกว่า สี่ร้อย ราย ช่องนี้จะไม่มีศัพท์เทคนิคยากๆ ไม่มีคำขายฝัน ไม่มีสูตรลับที่เข้าใจยาก แต่จะมีประสบการณ์จริง เทคนิคแบบมืออาชีพ ถ้าคุณอยากเข้าใจว่าแบงก์ดูอะไร อยากเปลี่ยนจากไม่มีเครดิต ให้เป็นคนที่ธนาคารไว้ใจ ช่องนี้คือเพื่อนของคุณครับ ผมจะอยู่ที่นี่ในฐานะอาจารย์ทัศน์นายธนาคารประจำบ้าน ช่วยคุณเตรียมตัวให้กู้ผ่านแบบไม่มีอะไรซ่อน